สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ผมจะมาเล่น Cordite นะ เพิ่งไปเก็บมาได้สดๆร้อนๆเลย จริงๆแล้วไปเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ก็คือผมจะมาเล่นกับเพื่อนๆของผมนะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าเขานั่งอยู่นั่งอยู่ใกล้ๆกันเลยนะจุดๆนี้ โอเค ก็ให้เพื่อนมาช่วยด้วยแล้วก็เล่นกันด้วยนะครับ ตอนนี้เพื่อนเขาก็จะเก็บไอ้นี่เหมือนกันแหละครับเรียวของปืน ตอนนี้ก็นั่งยิ้ม <laughs> ที่ผมจะใส่ก็จะเป็นดังนี้นะครับ Muzzle Brake ก็จะเป็นอันนี้แทนนะ โอ ดับเบิลยู ซี Light Compensator นะ แล้วก็ Grip ก็เป็นอันนี้ครับ โอ ดับเบิลยู ซี โอ ดับเบิลยู ซี ซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็ โอ ดับเบิลยู ซี Optical เป็น Red Dot ธรรมดานะครับ แล้วแต่กระสุนเป็น เก้าสิบ นัดนะ จะเป็นประมาณนี้หน้าตา ก็จะยิงได้ดีมากครับ แต่ข้อเสียคือกระตุกจะเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ เออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เออ
เสร็จไม่กดอ่ะ
นึงแป๊บนึงอ่ะกดกดละกดละกดละ
เปิด โอเคกดแล้ว โอเคว่าอู้ลำพังไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยซ้ำ
อาจจะมีเสียงเสียงลมเข้าไปก็ได้
เออ
นี่ด่านเหรออ๋อด่านเดิม
ด้านเดิมนะจ๊ะ มาแล้ว
มาแล้ว
เพลงยังเวอร์
อลังการมาก มามามา
นี่ มาถึงก็ประเดิมด้วย Molotov อ้าว โดนตัวเองเต็มๆเลย
โอ้แคมรถอีกแล้ว
แตกหนึ่ง
แคมรถตัวหนึ่ง
จุด A จุด A
โอ้โห มันแคมป์มีตัวหนึ่งแคมป์
แคมรถตัวหนึ่ง
มาใช้ เอส เอ็ม จี <laughs> มาปาอัดเพื่อน
มันมันไปจุดสี่
ไปจุดสี่ใช่ปะ
โดนไฟเผาตายหมดแล้ว
ซอย โอ้ซอยซอยกระเด็นไปแล้วเฮ้ยลัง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 
แตกอีก เฮ้ย
โอ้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 ขาดขาไอ้นี่ใช้คอใดเหมือนกัน
เพื่อตาย
โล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 โอ้โห
เปิดจุดเปิดจุด
อยู่ไหนกัน
มันอยู่อยู่อีกฝั่งนึงหมดเลย
เปิดจุดแล้ว
กำลังยึด A อยู่
ตายสอง
จุด B
โอ้แดมซอน
จุด B จุด B
บีนะ โอ้ข้างเข้าข้างเข้า ตรงบีตรงบี โอ้แดมโอ้โห
โอ้ หัวโลน
มันกระโดดมาเลย
อย่าทำเพื่อนกูมึงอย่า เอานี่ใคร แตกหมด
ลบก่อนลบก่อนมันใช้มันใช้สไนมันใช้ดีมา
เด้งฮอมาแล้ว
ดีมามันยิงแค่สองนัดอะ โอ้ เจอคอไดฉันหน่อยเก้าสิบนัดนะ
โอ้ โดนอะไรวะเนี่ยคอไร
มัน Razorback เปล่ามันจะมี Razorback ด้วย
คอไรเลเซอร์แบ็ก เลเซอร์แบ็กกันไหน
Razorback ก็ไอ้ปืนที่มันคล้ายๆปืนเอเลี่ยนนั่นแหละ
โอ้จุด B เต็ม
แตกหมด
อ่ะตายหมดแล้ว
สวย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 โอ้มันโผล่มาวิเดียวเท่านั้น
เอือ
มันอย่างน้อยก็ข้อเก็บเราไว้ได้ก่อน
ยึด A อยู่
แต่
สวย
เฮ้ยยิงดี
ตอนนี้ริกมัน reload ก่อน ของดี
ใครมันติดไฟมาวะ
โอเคยิงตายก่อนถือว่าคุ้ม อู้เยอะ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 
แตกหนึ่ง
ตรงซีตรงซีมาเยอะเลย
แตกหนึ่ง โอ้โหสามตัว
ซีซีซี
โอ้เกือบตายนะน่ะ
เอา
ดีนะไม่ได้กดใช้หอ
เลือดมันเลืออยู่ขีดกว่าๆนิดเดียวเอง คอได้ใช้ได้นะเซตนี้ เก้าสิบนัดอะ กาดไปเถอะ มาว่ะ
มียี่สิบกว่าคิว
สวย
โบะปลาไปก่อนเลยเบอร์สามฮะและแตกไป
จุดบีจุดบีจุดบี
โอ้
หมด
ดีมากโอ้
และแตกอีก
ไม่ไม่
ย
สอง
ไม่หมด
ทิ้งใส่มันทิ้งทุ่นใส่
เรียบร้อยแตกหมด
มันทำไมช่วงตอนนี้ตานี้กูโดนแบบ
เออ
บูลลี่เยอะมากเลย
เยอะชิบหาย
โอ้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 
โอ้ยจุด
มีค้างเข้าด้วย
มาเรียกฮอเรียกเรียกไอ้โง่
จุดสีมันมอบ ตาย
โอ้หลังเข้า เอ้ยเอ้ยคาตานะแบบ
เพื่อตาย
โอ้คาตานะ มันวิ่งมาฟันเลยเต็มเต็ม
โอ้โหกระโดดกระโดด
เฮ้ยคาตานะ
ตายแล้ว
แตกแล้ว
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
คาตานะตาย ตาย โดนไฟ
เจ็บแล้วนะไม่ตาย
โอ้โหปาไฟใส่กู
เฮดช็อตไป
เรียบร้อยตายหนึ่ง
โอ้ยท่านเอโดน
โอ้แคมรถอีกแก
เอโดนเอโดน
อืมเฮดช็อตไปอุ้ยข้างเข้า
ปืนอะไรวะสไนสไนอะไรเนี่ย
โอ้ยสไน
มันเป็น ดีเอ็ม อาร์ มันเป็น ดี เอ็ม อาร์ มันไม่ใช่สไนมันเป็น ดี เอ็มอาร์
มาเลย
ยังโหดเลย
ใช่โหดมันแต่งมันแต่งดี
ตายตายตายตัวนั้นตายตัวนั้นตาย
ต่อแตกสองแตกสอง
ไปแล้ว
แตกสามแตกสาม
อุ้ยไฟช็อต
มีป้อมนะ
โอ้ป้อมป้อมป้อมปืนโอ้มันวางป้อมปืนข้างล่างเราเลยโอ้โหป้อมปืนสองป้อม
ป้อมป้อมบี
เวรกรรม
ก็มีคนดักที่สี่
อือหือป้อมปืนจะแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วป้อมปืนแตกแล้ว
ฟิวเออขวาหน่อย
ไปเก็บเอแล้ว
อุ้ยแตกอีกตัวหนึ่งโลมากเลยเมื่อกี้จะได้สองตัวละ
เนี่ยไอ้ปืนพกเนี่ยโอ้โหดูดูรถอะดูรถอะ
Annihilator นัดเดียวแตก
กูไม่ได้เก็บ
แตกอีกตัวหนึ่ง แตกไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ no ไม่ไม่เอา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 อุ้ยดีนะนอนลบพอดี
สามตัวเลย โดนอีกแล้ว
อ้าว โดนไอ้สไนนั่นอีกอะ
เก้าสิบนัดไม่ยิงให้โคตร คาตานะ
หัวแตก
ยึดเอ
เอื้อคาตานะ
กา เมื่อกี้คาตานะโดนยิงไปแล้วมั้ง
พัฒนาตาย
ไฟช็อตอีกแล้ว
เพื่อ
เก้าสิบนัดอะพอเลือเฟือบอกเลย คอไดอะ เอส เอ็ม จี ที่ดีมากเลยเออ
เอื้อ
ชาเลย
ร้อยแต้มพอดีว่ะ
เออ
เกมแรกโคตรสวยวันนี้ตอนนี้ผมจะมาคนเดียวนะไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนเพื่อนกลับไปแล้วนะตอนนี้ โอเคผมก็จะมาเล่นคอไดเหมือนเดิมนะให้ดูประสิทธิภาพอีกทีหนึ่งชัดๆผมจะพยายามฆ่าคนด้วยคอไดอย่างเดียวให้ได้มากที่สุดนะ ปืนคอไดทองนะคอไดทอง ปืนดีปืนดี เล่นง่ายมาก ไม่รู้ว่าจะเจอคนเล่นเก่งไปเนี่ยผมก็แบบกลัวๆอยู่ เอาไฟไปก่อนเลยเจอคนยืนค้างครับตอนนี้ ฟรีๆไปอีกหนึ่งตัว บอกเลยอุ้ยหลังหลังหลัง โดนหลังเข้าจุดๆนี้ แตก แตกไปครับ ตายรัวๆรัวๆบอกเลย รัวๆไป ผมต้องหลบก่อน ล้นมีคนมาหลัง stop อย่ามาข้างหลังฉันอย่างนี้ไม่เอา นิสัยเสีย โอ้โหบอทมีคนอยู่ข้างหลังผมโดนลอยหลังบ่อยมาก แต่ถือว่าดีนะ ปืนมันยิงดีมาก โหดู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 ความนิ่ง ความนิ่งคืออะไรกันเกิดหลังเนี้ยอย่าเกิดหลังครับกระสุนผมมีเยอะผมบอกเลย มันมีหน้าหลังเลยหน้าหลังเลยนะ โอ้โหตอนนี้ โอเคสวย โดนอีกตัวหนึ่งเฉยเลยครับผมไม่รู้ว่าโดนได้ไงโดนได้อีกตัวหนึ่ง ผมบอกเลยเก้าสิบนัดอะฟรีๆบอกเลยเก้าสิบนัด ซีโดนโอ้โหผมเกิด <laughs> จู่ๆมาเกิดสองตัวว้าว ไม่ต้องเล็งก็ได้นะครับเซตนี้ดีมากบอกเลย โอ้โห โหยังดี คอไดนะครับ มายืนก็อยู่ตรงกลางก็จบง่ายๆ โอเค ฟรีๆไป โอ้ไม่เกิดหลัง โอ้ my god ทำไมต้องทำอย่างนี้เกม เกนอนครับ นอนยิง เพื่อน โอ้โห ความนิ่งนี่มันอะไรกัน อันนี้ผมไปเปลี่ยน setting มาหน่อยหนึ่งอะปืนมันเลยยิงได้ดีขึ้นอย่างมาก นิ่งขึ้น เสียวมาเกิดข้างหลังอะเกิดข้างหลังบ่อย ตอนนี้ Call of Duty จะกลายเป็น Call of Molotov ไปแล้ว โอ้ my god เยอะ โอเค สวย สวยงาม บอทเกิดข้างหลังเพื่อน เสียวบอทสปาวข้างหลังมาก มันล็อกเลยอะนอนยิงฟรีๆมีคนได้ เฮ้ย ผมได้วีโต้แล้ว โอ้ มันอัปเดตให้บอทสไลด์ได้ น่ากลัวว่ะ โอ้โคตรนิ่ง ขอบคุณที่วิ่งผ่านมา ดีมาก ฮะ โอ้โห ว้าว ระเบิดไม่ทัน แต่ถือว่าดีมาก ได้นิวเคลียร์เฉยเลยครับ แต่ไม่ได้ระเบิด โอ้โห จัดกันไปสวยๆอะยิงบอท ยิงบอทได้ดีมากเลยปืนนี้